แต่ตอนนี้มาคันลิงใส่เลยสวยไม่รอดครับโอเมนฝันนี้ครับ ทีมเราแบบก็เรียกโลหน่อยนะเอานาตาย่านาตาย่าไม่รอดฮะ อืมเกลียดมากเลยซิปเนี่ย เฮ้ยโอ้โหปล่อยนาตาย่าไว้อย่างนี้เสร็จโจรดิโอ้ยมึงมาเดี๋ยวจังหวะอันตีมันโอเคสวย โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง ปังโอ้โหชิบหายแล้วไอ้สัตว์กูเพิ่งอมไอ้เนี่ย เพิ่งชมเลยเมื่อกี้โง่ใช่ไหมมาเดี๋ยวกูล้วงไอ้นี่ให้ก็ได้ เก้ากับสิบเอ็ดนะเอามาดิโอ้โหนี่ก็แรงว่ะ ไอ้ชิบหายอะไรฮะโอ้โหไม่โดนฮะไม่โดนบอกให้กูเร็วกว่าน้อง ตายสังเวยกูเรียบร้อยชัดดาวเลยว่ะ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม อาร์ วี กับซีรีส์ปั้นมิตรน้อง Keera อีกแล้ว วันนี้คือแบบนะเรียบร้อยครับผมนะซิปหลุดด้วย แถม offlane เราเป็นลิงด้วยนะทุกคนนะส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นโอเมนโลตัน คือแบบฝั่งตรงข้ามนี่คือโอ้โหมีแต่ตัว meta ทุกคน <laughs> ยกเว้นอ่าอะไรนะยกเว้นสลิมกับ เอ่อนาตาย่านะแต่ตานี้ก็ถือว่าแบบเป็นตาที่ตึงอยู่เหมือนกันนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็แล้วกัน ตาถ้าจะตึงไม่ตึงก็ไปดูในเกมกันดีกว่าว่าตึงหรือเปล่า มาเริ่มที่ buff ฟ้านะซึ่งแน่นอนเป็น basic ของป่าเกือบทุกตัวเลยนะตอนนี้ คือทั้งป่าที่ไม่ใช้ mana หรือใช้ mana ก็ต้องมาเริ่มที่ buff ฟ้านะทุกคนเพื่อความเร็วในการฟาร์มซึ่งดูว่าผมนะดูเลนกลางดีๆครับจับตาเลนกลางให้ดีครับลิกเตอร์เรา คือตานี้ก็นะ sup เป็นลิกเตอร์นะไม่ใช่เออเดี๋ยวผมบอกแล้วเนาะ โหแต่เลนล่างคือใส่กันยับเลยโอเมนกับลิงโอ้ยลิงเสียฟรีก็น่าดูจากทรงเมื่อกี้น่ะ เจ้าช่วยสอนลิกเตอร์แล้วว่าใกล้ตายแล้วไม่รู้โดนอะไรมาเมื่อกี้ลืมดู อือฮึโอ้โหแต่ยังไม่กลับว่ะลิกเตอร์เราไม่กลับบ้านว่ะ โอเคเราน่าจะไปเติมกลางได้หรือเปล่านะโอ้โหนาตาย่าเหมือนเลือดจะ low นะเอาไหมล่ะนี่หนูโอ้โหลิกเตอร์กูโอเครอด มาครับผมนะเอาเลยซิปก็ซิปซิปก็เอาเพื่อนอืมโอเคเพื่อนเราก็เลือดน้อยนะ โอเคลิกเตอร์ยังไม่กลับรอนะรอเอาโมลาดอะไรครับโมลาดตีธรรมดาก็ได้โอเคได้นกมาด้วย ถือว่ายอดเยี่ยมโอเคเพื่อนเราไหวปะนี่เพื่อน เพื่อน <laughs> ตอนนี้โอเคน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมั้งก็ขอกลับมาฟาร์มเหมือนเดิมแล้วทุกคนนะ อืมเกิดอะไรขึ้นไหมนะโอ้โหเพื่อนเราบุกป่าเลยว่ะ วีล่าเราใส่ใหญ่เลยว่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็นะโอเค อืมเดี๋ยวคิดก่อนนะคือตอนนี้ก็ซีซีไม่ค่อยเยอะนะขอเอาเป็น ถุงเท้านั่นก็แล้วกันถุงเท้าอะไรนะเจาะเวทดีกว่าจะได้แรงๆนะตอนนี้ โอเคอ่าอะไรครับลิงโอ้โหได้ครับลิงได้ได้ได้ เดี๋ยวขอรอครับผมนะรอลิงอ่าเรียบร้อยเปิดลิงนะใส่มาเลยครับผมตอนนี้อืมอุ้ยเอาไว้เอาดิโอ้โหลิงตาย <laughs> อย่างน้อยก็ได้อ่าโอมินมาร์กแล้วกันช่วยนิดนึงแต่เมื่อกี้ก็คีระเอ้ยวีล่านะเขาทำดีเว้ยวีล่าได้ first blood ของมูราดด้วยนะซึ่งเป็นป่าฝั่งตรงข้าม ตอนนี้คืออยากบอกให้เลยว่าวีล่าเก่งมากเลยลูก <laughs> วีล่าเก่งจัดอะตอนนี้โอ้โห ด็อกแม่งแบบเอ้ยดาร์กแม่งแบบสะบัดสองครั้งเลยเมื่อกี้ เอาไงวะ อืมโอเคโอเคเอาเลยเพื่อนเวทเลยทั้งนั้น มูลาดอยู่กลางสวยฮะ ส่วนบัฟฟ้านี่ก็ให้เคลียร์ไอ้ให้วีล่าไปโอเคกูเริ่มลิ้นพันละ โอเคอะไรกว่าจะเล่นโอเคไม่เกี่ยวนะเขาทะเลาะกันอะไรกัน แต่ตอนนี้มาคันลิงใส่เลยสวยไม่รอดครับโอเมนฝันนี้ครับ นี่แหละคือกูต้องมาปั๊บโอเมนให้ <laughs> เพราะว่าลิงถ้าอยู่กับโอเมนนี่มันจะรู้สึกแบบกดดันกดดันเลยนะทุกคน ท่านก็รู้ว่าแบบโอเมนกับลิงคือไม่แพ้กันแน่นอนอะ ลิงเจอโอเมนใครจะไปเล่นถามจริงก็เหมือนกับคุณเล่นสกัดแล้วเจอฟอร์เรนนั่นแหละเออ เจ้าช่วยโอเค ตอนนี้เอาไงวีล่าอืมมูลาดอันเตอร์ติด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 โอ้โหมูลาด เอาสวยครับลิกเตอร์ดักเงาสวยอืมโอเคน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ อืมเอาไงบนบน <laughs> อืมโอเคเอาไงเพื่อนเล่นไหม ตอนนี้รอก่อนนะตอนนี้ลิกเตอร์เข้าไปแล้วฮะจังหวะนี้หายฮะเราต้องเสริมเสริมตอนนี้ อืมไม่มีว่ะโอเคขอต่อสักหน่อยโอ้โหโอ้โหซิปเกือบตายกูโอ้โหนาตายากแรงชิบหายเลย โอ้โหแม่นนะโอ้โหซิปมาเสริมด้วย ซิปหายเลยโอ้โหโมลาดมาเรียบร้อยณตอนนี้คือโอ้โหโอเมนมึงมาไกลมากเลยนะลิงเราก็เพิ่งขึ้นนะตอนนี้โอ้โหสายแล้วครับตอนนี้โอเมนรอดไหมไม่รอดฮะแต่ตอนนี้นาตายาขอต่อสักหน่อยก็แล้วกันหืมฉี่ใส่เลยว่ะ ตอนนี้นาตายาเขาเล่นเป็นมากเลยนะโอ้โห คือเป็นจัดเลยตอนนี้นาตายาฝั่งตรงข้ามแต่ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนก็แล้วกันหืมฝั่งตรงข้ามไล่เลยว่าเอาลิงชิบหายแล้วลิงกูโอ้โหโดนปะนะเรียบร้อยโอ้ก็ช่วยไม่ได้นะทุกคนเมื่อกี้คือฝั่งตรงข้ามเยอะไงแถมทีมเราแบบก็เลียดโลหน่อยนะเอานาตายานาตายาไม่รอดฮะ อืมเกลียดมากเลยซิปเนี่ย ใช่เฮ้ยโอ้โหปล่อยนาตายาไว้อย่างนี้เสร็จโจรดิโอ้ยมึงมาเร็วจังหวะอันติมันโอเคสวย โอ้อะไรเนี่ยถ้ามาซ้อนก็ไม่ตายอือหือมันยังไงเหรอทุกคน <laughs> คือก็ไม่รู้เหมือนกันอะถ้าซ้อนก็ลิงอาจจะไม่ตายเหมือนกับเขาพูดก็แล้วกันนะ แต่ผมขอไม่เสี่ยงนะตานี้คือเอ้ยตามเมื่อกี้อะคือถ้าผมซ้อนปุ๊บถ้าผมตายคู่นี้คือผมจนเลยอะเออ ผมขอไม่เสี่ยงอะเมื่อกี้จึงมาฟาร์มฟ้าไง เอ้ยโอ้โหลิงกูโดนอีกแล้วลิงกำลังไปเพื่อนอย่าเพิ่งตุยโอเครอดไหมโอเครอดอยู่อ้าวไม่รอด <laughs> มาได้เวลาแล้วเอ้าโอเมนอยู่นี่เองไม่รอดอีกเนาะ มาดิโอ้โหแข็งว่ะ อ๋อสวยอืม skill สองทันว่ะแต่อย่างน้อยก็ซื้อแข็งโอเมนมาได้ก็ไม่คุ้มเออ ไม่คุ้มเลยบอกให้ซื้อโอ้ยโอ้โหมูลาดอ่าไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกอืม โอเคโอ้โหมูลาดอยู่นี่ว่ะ แลกสักหน่อยก็เหรอเพื่อนเอาเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ โอ้โหอืมไม่ตายว่ะ เมื่อกี้ถ้าแบบนะถ้าแรงกว่านี้นะมูลาดตายเลยนะ แต่กูก็เกือบตายเหมือนกันนะ โอเคโอเค อืมแต่ไม่โอแล้วล่ะดูดิกลางกูโดนยับเลยแค่ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเลือดผมเหลือน้อยอยู่ตอนนี้อะไรพอละ เอาเสียแวนลิงก็หลับอีกแล้วครับผมนะ ยอดเยี่ยมมากกระเทียมดองโหซีฟว่ะแต่ตอนนี้ขอเคลียร์คลิปก่อนนะทุกคนโอ้โอชิบหายละชิบหายละลิกเตอร์โอเค โอ้โหลิกเตอร์เข้าโอ้โหทำอะไรไม่ได้เพื่อน <laughs> โทษทีเพื่อนโทษทีอืม แต่ว่าช่วยเพื่อนกันแล้วกัน อะไรอะ เอามารับ damage อ๋อ <laughs> โอเคโอ้โหกดยอมแพ้เลยว่ะใจเย็นพ่อหนุ่ม รีบไปไหนแล้วรีบไปไหนโอ้โหโอเมนว่ะ ขอหยอกสะพาดกันแล้วกันหยอกหยอกหยอกเอาเสีย ulti ด้วยเรียบร้อยครับเอาอะไรเนี่ย โหลิงชิบหายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคลิงทีมโง่โง่โอ้โห ก็ก็ขอโทษได้ไหมล่ะเออ คือมันก็แบบยังไงล่ะสุดวิสัยนะเมื่อกี้คือมันเยอะตอนที่มันตายเอ้ยโอ้โหนาตยา โอ้โหมึงห้าวจังวะผมก็แบบก็ยังไงล่ะก็ลิงลิงเขาอาจจะร้อนก็ได้เพราะฝั่งตรงข้ามคืนโอเมนไงตอนยืน off ไง แต่ตอนนี้อินาตายามาดิอืมไปไกลแล้วอีนี่ ลิงเขาอาจจะแบบยังไงล่ะเก็บกดไงเออ <laughs> เพราะว่าเจอโอเมนคือมันระบายอารมณ์ไม่ได้ คือเข้าโอเมนแล้ว <laughs> ตายแทนนะเออ แหมสถานการณ์นี่คือนะเก้าสิบห้าคือ มันยังไงล่ะก็ตึงๆอยู่แต่ตอนนี้สกอร์ผมผมพยายามรักษาตะกอร์ไม่ตาย มังกรมีไม่เอาโอ้โหคนลิงคุณก็รู้ว่าตอนนี้คือเกมเราโดนนำเว้ยทุกคนถ้าไปเอามังกรคือเสียทั้งมังกรเอ้ยโหสวยว่ะลิง มันก็เก่งอยู่แต่แบบถ้าเราเอามังกรอ่ะแล้วถ้าเราแบบเกมนำเงี้ยหนึ่งห้าห้านี่คือเราทีมไม่ไหวเลยทุกคน สู้ไม่ได้เลยอะถ้าห้าห้าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเงินมันเยอะกว่าไง อะไรเสียแวน <laughs> กดมาเลยยอมแพ้ว่างั้นอุ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว ลิงกันตึงอยู่นะเมื่อกี้ <laughs> เก็บทั้งมูลาเก็บทั้งสลิมได้เอาเรื่องเอาเรื่อง ฝั่งโอ้โหชิบหายแล้วไอ้สัตว์กูเพิ่งอมไอ้เหี้ย เพิ่งชมเลยเมื่อกี้โง่ใช่ไหมมาเดี๋ยวกูล้วงอีนี่ให้ก็ได้ เก้ากับสิบเอ็ดนะเอามาดิโอ้โหนี่ก็แรงว่ะ ไหนชิบหายอะไรฮะโอ้โหไม่โดนฮะไม่โดนบอกให้กูเร็วกว่าน้อง ตายสังเวยกูเรียบร้อย shutdown เลยว่ะ อืม shutdown shutdown เนี่ยเป็นไงลิงบอกแล้วผมไม่โง่นะบอกให้ <laughs> ผมไม่โง่ผมไม่โง่แต่ก็เอามังกรให้เขาหน่อยก็แล้วกันเออเดี๋ยวเขาป่นให้เราอีก โอเคก็ปล่อยให้วีล่าเขาเอาไปนะมังกรเนี่ยแต่มันเป็นเงินนะเออการฆ่ามังกรไม่ใช่ buff นะ buff นี่คือได้ทุกคนตอนนี้คือสลิมเอาสลิมแหลมงี้เรียบร้อยโอ้โหโดดไม่ทันอีหนูโอ้โหคลิซะด้วยโอ้โหนัดเดียว double โอ้โหเลยเมื่อกี้ แหมนี่แหละทุกคนนะครับถ้าผมฟาร์มเกิดแล้วมันก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ โอเคดูเหมือนเลนบนนะไม่ใช่เลนบนดิเพื่อนดูเหมือนจะมีเรื่องนะตอนนี้ไปเติมก่อนเอานาตายาโอ้โหเรียบร้อยลิกเตอร์เอาไงเพื่อนโหมึงต้องเอาแล้วว่ะนาตายาโอ้โหมันเก่งซะด้วยชิบหายชิบหายเยอะโอ้ย โอ้ชิบหายโอเมนโอ้โหโดน เอาแล้วเอาแล้วรอดไปแน่กูอือหือซีแม่งแม่นด้วยโอ้โหเรียบร้อย ในฉากนี้ผมอยากให้ทุกคนจับตาดูแวนดีๆนะทุกคนนะดูไว้ดูไว้จับตาดูแวนไว้แต่ตอนนี้ผมขอออกรองเท้าต้านไว้ก่อนเอาแวน เอาแวนจะเอานาตาย่าให้ได้ฮะตอนนี้ แวนตุยแต่ก็เก็บนาตาย่ามาได้ก็น่าจะดีของมันอยู่หรอกมั้งเออน่าจะเก่งอยู่เอาเรียบร้อยโดนลิงด่า สถานการณ์ตอนนี้คือตรงกลางค่อนข้างไปแย่เล็กน้อยนะอ้าวเรียบร้อยแวน <laughs> แวนสวนลิงนะทุกคนนะได้แล้วได้แล้ว โอ้โหเก่งนะปาก <laughs> แม่มันก็สนุกไปอีกแบบละมั้ง <laughs> สีสันสีสันแต่ตอนนี้คือแม่ง dark ก็จะตายแล้วตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหแม่งด่าเล่นพ่อเลยว่ะลิงโอเคลิกเตอร์เข้านะตอนนี้ โอ้ยวีล่าชุดเดียวว่ะโอเคตอนนี้ขอเล็ง dark ก่อนนะทุกคนขอ dark เพื่อนขอ dark สวยกูไปแล้วโชคดีตัวใครตัวมันจ้า โอเค เฮ้ยล่างล่างเอ้ยไม่ใช่ล่างดิเพื่อนบวกว่ะเอาไงเพื่อน โอเคขอรับหน่อยก็แล้วกันเอาซีฟเรียบร้อยนะแทงก็ไม่เว้นนะจ้า อ่าไล่โอเมนแล้วครับตอนนี้โอ้โหลิงลิงเดินหน้าเราเลยโอ้โห ไม่เอาโอ้โหไม่ต้องกลัวฮะเรามีเยอะไอ้น้องสวย อะไรเนี่ยเห็นยืนดูเฉย <laughs> เฮียยืนดูเฉยอ๋อ <laughs> ก็มันหมดไงลิกเตอร์ <laughs> ก็ skill มันหมดน่ะ <laughs> หรือไม่หมดวะเมื่อกี้กูดูผิดปะแต่ก็นะตอนนี้กำลังหานาตาย่าแล้วนะทุกคนนะทุกคนก็ยังสงสัยกูทำอะไรแต่ตอนนี้หานาตาย่าอยู่ ไม่เห็นว่ะอืม โอเคโอเคตอนนี้เพื่อนก็บวกล่างนะตอนนี้ โอเคเราก็ดันปนไปอ้าวอยู่นี่นี่เองนี่กูหาตั้งนานอืมมีการเช็คคงเช็คพุ่มว่ะ ขอต่อหน่อยก็แล้วกันอืมนิดหน่อยนิดหน่อยหยอกหยอกหยอกแค่หยอกแค่หยอกแต่ตอนนี้เราให้แวนการ์ดตีป้อมก่อน สงสัยจะไม่แตกนะกูเอาเองก็ได้ว่ะ เขียวอุ้ยสวยครับลิกเตอร์อืมมึงก็เป็นอยู่นี่ <laughs> เป็นอยู่นี่ลิกเตอร์มันขัดไว้ ป่ะไล่ระยะต่อโอ้โหมันเข้าพุ่มว่ะเฮียเดี๋ยวไม่อยากเข้าเท่าไหร่ว่ะ เดี๋ยวลิกเตอร์จัดดิจัดดิลูกอืมหนีอ่ะ ไม่ต้องห่วงหนีก็ไม่รอดฮะโอ้โห skill ulti มึงมาเร็วมากเลยแต่ระยะ อะไรฮะสลิมอ่ากูขอหลังครับผมนะโอเมนกูไม่เกี่ยวกันแล้วกันโชคดีเพื่อน โอเคฝันดีครับน้องอ่าแล้วเพื่อนเราเข้าหลังว่ะเอ้าต้องใส่แล้วข้างงานนี้แล้วเพื่อนเข้าหลังงานนี้ เรียบร้อย double kill เนี่ย อ๋อโอ้โหซิปโอ้โหมาดิแทงก็ไม่รอดอีหนู โอ้ยแต่ว่านะจะชนะทุกคน โอ้โหไม่น่าเชื่อเดี๋ยวแค่มูลาดยังเอาทิ้งร่างเงาไว้ตรงนี้ด้วยอ๋อมันปาดว่ะ มาดิมาดิใส่ดิโอ้โห มันฆ่ากูได้แต่ ก็นะก็แลกกันคือว่าเออถ้าจบได้คุ้มถ้าจบไม่ได้คือเสีย เอาดิเพื่อนสี่คนแล้วเนี่ยเออลิกเตอร์เอาไงลิกเตอร์โอ้โหแทงป้อมเลยว่ะสุดยอดจริงๆลิกเตอร์ลูก เก่งมากเก่งมาก โอเคสวย ยอดเยี่ยม โอ้นึกว่าจะแพ้ทุกคนตานี้ แต่ก็มันก็มีการทะเลาะทะแวงเอ๊ะทะเลาะกันบ้างนะแต่ ก็รู้อ่ะคือลิงเขาแบบมันเจอโอเมนไงมันเล่นไม่ได้อ่ะ ถ้าแบบถ้าไม่จริงๆอ่ะคือมันเล่นยากมากเลยถ้าเจอโอเมนอ่ะลิง โอเค เอ็ม วี พี ไปก็นะตึงๆก็ค่อยๆฟาร์มเรานะ เราก็ค่อยๆแรงไงแต่ก็อย่าเล่นพลาดมากถ้าพลาดมากคือจนคือจบอ่ะเออถ้าป่าจนคือจบอ่ะมึงเล่นอะไรไม่ได้อ่ะ โอเคสวย แหมตอนนี้ก็น่าก็เห็นใจลิงเขาบ้างนะ <laughs> แม้ลิงจะด่าบ้างคือเขาอาจจะงุนงิดไงเจอกับโอเวนคือมันสู้ไม่ได้โอ้โห นาตยาเม็ดฟ้าว่ะตึงอยู่นะอีนี่เขาว่าอยู่แม่นๆ